กวางตงจังหวัดสุโขทัยนั่นเองค่ะ จะเห็นเลยว่าค่ะ
ค่ะน้องกิมทงมาแล้วนะคะน้องกิมทงชื่ออะไรคะน้องฟ้า
ชื่อน้องมาวิน
ใจ และสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือการนึกถึงสิ่งที่ดีงามนะคะสิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิตเพราะว่าจากตรงนี้เป็นต้นไปและช่วงเวลานี้
ของเราค่ะ
และในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
เรียกว่าเราเริ่มจะฟื้นตัว แต่ถ้าเรามีสิ่งมงคลเข้ามาในจังหวัดของเรา ที่ทุกคนเคารพนับถือ
เรานะคะทางสมาคมพ่อค้าของเราสมาคมศาลเจ้าของเราได้เตรียมนำมังกรนะคะไปพันรอบหอนาฬิกาของเรา
ก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็ ทางตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัยนะครับ
นะครับผมวันนั้นนะครับก็จะขอบคุณท่านนายกมนูนะครับ ซึ่งท่านเองก็บอกว่าท่านจะ เตรียมงบประมาณ ให้ในระดับหนึ่ง ซึ่งวันนั้นก็ยังไม่รู้เท่าไหร่นะครับ และก็
ศาลเจ้าปุงเฒ่ากงม่าเนี่ย อยู่อยู่ณตรงนี้เนี่ยบางทีการ การเข้ามาจะเกิดความไม่สะดวกอะไรเท่าที่ควรนะครับในปีนี้เราก็เลยคิดว่าอยากจะให้พี่น้อง
ช้านานแต่ว่าพวกเราก็รู้อยู่แล้วว่า เวลาเวลาทำงาน เราก็ต้องมาช่วยกันลูกหลาน
ในงานมีอะไรที่จะดึงดูดคนครับ
งาน แห่สิงโตแห่เจ้าเนี่ยเป็นงานประเพณีเขาไว้ท่านผู้ว่าท่านก็อนุเคราะห์เรียกประชุมคณะกรรมการด่วน แล้วก็กำหนดให้เป็นงานประเพณีของจังหวัดเพราะนั้นการใช้
งบประมาณตรงนี้มานะครับซึ่งทางเทศบาลก็ไปจัดทำแผน เพราะนั้นพวกเราเองนะครับก็จะจัดงานครั้งนี้ให้ ให้ ยิ่งใหญ่
ของท่านด้วยนะครับท่านเป็นผู้อาวุโสทางผู้สื่อข่าวของจังหวัดสุโขทัยนะครับแล้วก็ขอให้ท่านเป็นผู้อาวุโสนานๆหน่อยนะครับ <laughs> ท่านมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ท่านนายกใจดีมากนะคะ
วัฒนธรรมตลอดต่อเนื่องต่อมาค่ะ
เป็นแม่งานของเราด้วยนะคะสำหรับงานในครั้งนี้ค่ะ
ลำดับต่อ ขออนุญาตแซวเล็กๆนะคะแต่สวยจริงๆนะ ค่ะ ค่ะเราบอกว่าสื่อมวลชนก็ไม่